คลิปนี้ผมจะพาพวกเรามาชม วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ในยามค่ำคืน เป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้เข้ามาชมวัดพระแก้วในเวลากลางคืน ในช่วงวันที่ 1-6 ธันวาคม 2563 วัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เปิดให้ประชาชนเข้ากราบนมัสการพระแก้วมรกตในตอนกลางคืนณรอบเวลา 16.30 นาฬิกาถึง 21.30 นาฬิกาเนื่องในงานนิทรรศการไตรโครงการวันพ่อแห่งชาติ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมราชบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 1-6 ธันวาคม 2563 ณ บริเวณท้องสนามหลวง ยาวไปถึงถนนสราญรมย์และมิวเซียมสยาม เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในช่วงวันเวลาดังกล่าว หากใครไม่ได้ไป ถือว่าพลาด ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราเก็บภาพสวยๆ มาแบ่งปันกันครับ วันนี้เรามาที่นี่ เราคงไม่ได้มาเพื่อการเรียนรู้ แต่เรามาเพื่อชมความงาม ความอลังการของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ซึ่งพวกเราจะมีโอกาสน้อยครั้งมาก ที่จะมีโอกาสได้เข้ามาชมความงามอย่างใกล้ชิด ในเวลากลางคืนในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์ในการเข้าชมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว เป็นโอกาสที่ควรค่าในการจดจำและบันทึกไว้เพื่อเล่าขานให้ลูกหลานเราฟังต่อไป ความงดงามของภาพจิตรกรรม สถาปัตยกรรมที่สะท้อนจากแสงไฟในยามค่ำคืน อาจมีความสวยงามที่แตกต่างกว่าในเวลากลางวัน ฉะนั้นเราควรได้ชมและจดจำ หากคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจ ช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ